วันนี้ดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ
ผลของเบาหวานขึ้นตาลดลงลดยังไงเดี๋ยวหนูให้ดูมาดูกันนี่ค่ะคราวที่แล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มกราเนาะเจอกันมีเลือดออกตรงนี้นะ ดูนี่ตาขวานะ
ค่ะ
ดูวันนี้นะคะ ผ่านไป สาม เดือน รอยเลือดหายไปแล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ
ดีใจไหมอันนี้คือตาขวานะคะ
ดีใจค่ะ
อันนี้ลดลงแล้วนะคะเอามาดูตาซ้าย นี่เลือดออกตรงนี้นะ เลือดออกตรงนี้นะ เลือดออกตรงนี้อ่ามาดูซิฝั่งนี้เป็นยังไง
ค่ะ
หายไปแล้ว เห็นไหมหายไปแล้ว ตำแหน่งเดียวกัน อันนี้ยังเหลืออยู่นิดนึง ลดต่อนะคราวที่แล้วเนี่ยได้รับการอบรมจากหนูใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่งจับเข่าคุยกันตรงนั้น
อยู่ข้างนอก
มีน้ำตาคลอให้กันนิดนึง แล้วหมอบอกว่ายังไงนะ ให้ทำอะไรนะคะ
ให้กินไข่ค่ะกินไข่กินฟักทองแต่น้ำนี่หมอว่าให้กินเยอะๆเพราะน้ำตาลมันนืดค่ะ
ให้กินน้ำ ใช่ไหม
ค่ะ
หนูพูดแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค แล้วทำไหมคะ
ทำค่ะ
โอ้โห จะบอกว่าสิ่งที่ทำนะคะ มันได้ผลด้วย
ค่ะ ค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจ
สุดๆเลยอะ
ค่ะแต่ว่าอันหมอเบาหวานก็อย่างหนึง
กินได้ จะกินอะไรก็กินได้
ค่ะ
แต่ให้กินเป็นมื้อๆ
ค่ะ
อย่างที่หนูบอกอะให้เพิ่มโปรตีนคือไข่ต้มสองฟอง
ค่ะ
แล้วก็จัดการกินเป็นมื้อๆ เช้าก็คือเช้า
ค่ะ
เที่ยงก็คือเที่ยง เย็นก็คือเย็น ระหว่างมื้อไม่กินอะไร ยกเว้นน้ำเปล่า และน้ำเปล่าเนื่องจากว่าคราวที่แล้วอะหนูบอกว่ามันหนืด
ค่ะ
เพราะน้ำตาลมันสูง
ค่ะ
ตอนนี้เห็นผลแล้วใช่ไหมว่าน้ำตาลมันลด
ค่ะ
สุดยอด